สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Roblox ใน map Zombie Uprising นะครับ ก็เพิ่งเริ่มเล่นกันเลย ดูแล้วจะเป็นเกมเอาชีวิตรอดในโลก zombie หรือเปล่า zombie จากด้านหลังก็มี เฮ้ย ไม่ใช่แค่ zombie แล้วมีโครงกระดูกด้วย จะเป็น zombie โครงกระดูกเหรอ่ะ เหมือน skeleton อะไรพวกนั้นมากกว่านะ ข้างหลังสว่างตัวหนึ่ง อ๋อ ป้อมมันยิงเอง มันเป็นป้อมอัตโนมัติ ลองย้ายจุดดีกว่า ตรงนี้ zombie ไม่เยอะ หาจุดมันๆยิง zombie รัวๆเลย ไปไหนหมดวะ zombie มาดิ นี่ไงอ่ะ นี่เรามี 1,065 คะแนน ก็ไปซื้ออะไร 1,065 เฮ้ย มัน zombie แค่นี้ ยิงหมด เฮ้ย เป็นแผนที่แล้ว โอเค นี่เราก็รอดแล้วใช่ไหมจาก zombie เฮ้ย กดย่อได้ด้วยเหรอ กดเขาทำยังไงท่านั้นน่ะ กด C ป่ะ C C อ๋อ C สองครั้ง C สองครั้งเป็นไอ้หมอบ แล้วเราจะลุกขึ้นไง spacebar ย่อ อันนี้เป็นย่อ อ๋อ ซูมออกมาดูได้ ไง อีกทีหนึ่งเป็นหมอบ หมอบแล้วไงมันยิงแม่นขึ้นเหรอหรือไง บอสเหรอ ไม่ใช่บอสเลย เป็นฮอนแบบมาไม่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ มันมีบาร์เลือดไว้ทำไมอะข้างบน หรือตอนหรือ map เมื่อกี้ก็มีแต่ไม่ทันได้มอง เฮ้ย จังหวะนี้ต้องใช้นี่แล้ว RPG 7 ยิง เลือดข้างบนนี่ไม่ลดเลย แต่ zombie ตายเยอะอยู่ เฮ้ย ตัวนี้มีเกราะ เฮ้ย คนอื่นเขาไปไหนหมดอ่ะ เดี๋ยวเหลือผมคนเดียวเหรอ คนอื่นไปไหนหมดแล้ว ว้า ตาย โดน zombie กัดตาย ตัวเกมมีให้ใช้ ฆ่าด้วยระยะอาวุธระยะประชิด ชิดประชิด มีด มีดฟันมีดฟัน เฮ้ยมีดก็ฟันแรงเนี่ย เฮ้ยระเบิด มีดก็ฟันแรงอยู่นะ เฮ้ย zombie โอเคเราอยู่ใกล้ป้อมเดี๋ยวให้ป้อมยิง เฮ้ย zombie ทางนี้ด้วยลืมดูทางขวาด้วย <laughs> zombie หน้าปวดขี้อ่ะหน้าเหมือนปวดท้อง อันนี้ zombie ตีบท เฮ้ยตัวนี้ตีไม่โดน ขอเน้นๆทีนึง เฮ้ยตัวนี้มันถือระเบิด อันนี้อะไรอะ ความเสียหายคูณ2เฮ้ยยังมีเพื่อนอยู่ ตอนนี้เรา คือคนที่พื้นที่เดียวกันใช่ไหม ใช่ไหมในคนในพื้นที่เดียวกันเหรอแต่เราเห็นคนแค่คนเดียวเองนะ ไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้ซ่อม ตีนี่ป้องกัน zombie ก่อน barricade ป้องกัน zombie ตรงนี้ เข้ามาอย่าเข้ามา นี่เพิ่งซ่อมเสร็จ ใช้มีดแทงตรงนี้เลย เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วพื้นที่ปิด แคบเกิน คนอื่นอยู่ไหนหมดเนี่ย ตอนนี้มีแค่ผมแถวนี้เหรอ มีแค่คนเดียวปะเฮ้ยคนนี้ไงคนอยู่เพียบเลยตรงนี้ โอเคเขามาอยู่ตรงนี้พี่ เรามาอยู่กับเพื่อนดีกว่า ตรงนี้ คนเยอะดี ตอนนี้เรามีภารกิจนะ ฆ่าด้วยอาวุธระยะประชิด เฮ้ย zombie มา เฮ้ย zombie คลาน อยู่กับพื้น เดี๋ยวตามเพื่อนไปก่อน อยู่คนเดียวไม่ได้ โอเคเราเสร็จ wave นี้ละเข้าไป wave ที่4แล้ว อันนี้คืออะไร กล่องรักษาใครจะเอาหยิบเลย zombie ระเบิดใช้ปืนยิง นะกดผิดอันนี้จะใช้มีดเมื่อกี้ ไม่ทันละ zombie เยอะจัด มุมนี้ไม่ดี ถอยก่อนตรงนี้ zombie เยอะ รวมตัวกับเพื่อน รอบที่7แล้ว อะไรโคล่าบกเอ้ยนี่ดีบก movement speed ซื้อมา แล้วมันกินเลยใช่ไหมเนี่ย ตั้งค่าซ่อน เอ้ย zombie มีระเบิดด้วย อะไรเนี่ยกระสุนเต็มหมดเลย เดี๋ยวอันนี้ลิงแล้วตีระยะประชิดยากแล้วเนี่ย ใช้ปืนก่อน เอ้ยทางตันทางตัน ดรอปอะไรอะ กระสุนสูงสุด อันนั้นบอสเหรอ โหเลือดต้อง30,000กว่า มีบอสด้วยเว้ย zombie ยิงบอสยิงบอส เดี๋ยวใช้ rocket ยิงลูกน้อง อ๋อไอกระสุนสีแดงเนี่ยบอสมันยิงออกมา เฮ้ยเดี๋ยวบอสมันเดินผ่านไปเลย หลบมุมหลบมุม เฮ้ยเพื่อนตายเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน เฮ้ยเราก็จะตายไหมเนี่ยเลือดเหลือแค่40ซอมบี้ระเบิด เฮ้ยบอสมาแล้วระวังบอสมาแล้วยิงบอส เดี๋ยวนั่นเราน่าจะปาระเบิดได้ปะเฮ้ยกด G rocket ไป rocket launcher ยิงเข้าไป เพื่อนโดน zombie กัดอยู่ ไม่นายไม่ติด zombie เอ้ยโดนลูกกระสุนบอส ไอ้ตัวเป็นเกาะน้ำอันนี้ rocket launcher ก็ยิงไม่เข้า ใช้มีดแทง เฮ้ยมีดเข้าอยู่ อันนี้ซื้อไม่ได้เหรอ ยิงบอสดีกว่า บอสใกล้ตายแล้ว ไล่เคลียร์ zombie ตรงนี้นิดนึงแล้วก็ยิงบอส เฮ้ยเรียบร้อยชนะ บอสตายแล้ว เดี๋ยว map นี้มันคุ้นๆเว้ย เอ้ย map นี้ใครรู้บ้าง map นี้คุ้นๆนะ Counter Strike หรือเปล่า โอเคเปิดใช้ป้อมปืนกล เอ้ยชุบหน่อยล้มชุบหน่อยเพื่อน เฮ้ยขอบใจมากรีบออกมาด้วย ที่นายอยู่อะ zombie ระเบิด ถอยมา ใจครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคครับวันนี้ก็พอกันแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับแต่วันนี้ลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ